333 เหล่าคุรุผู้รู้แจ้งอยู่ใกล้ๆพวกคุณแล้ว และต้องการให้พวกคุณรู้ว่า พวกเขา กำลังคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ด้วยความรักและมิตรไมตรี จงร้องเรียกหาเหล่าคุรุผู้รู้แจ้งบ่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อคุณเห็นตัวเลข 333 อยู่ใกล้ๆตัวคุณ เหล่าคุรุผู้รู้แจ้ง หมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศรัทธา ผู้ที่คอยปกป้องดูแลให้คุณอยู่บนเส้นทาง แห่งแสงสว่างนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นเลข 333 ขอให้คุณรู้ว่าคุณ มีหน้าที่ ร้องเรียกหา เหล่าคุรุ ต่างๆนี้